เบิ้ล ปทุมราช ปิดฉากรัก แคร่ แฟนลูกครึ่งเขียนโพสต์ซึ้งทั้งขอบคุณและขอโทษ ชัดเจนแล้วว่าสถานการณ์เป็นคนรักระหว่างศิลปินหนุ่มอารมณ์ดีเบิ้ล ปทุมราชกับแฟนสาวลูกครึ่งแคร่ได้ปิดฉากลงอย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อล่าสุด ฝ่ายชายตัดสินใจใช้พื้นที่บนอินสตาแกรม บี แอล อี พี เอ ที ยู เอ็ม ไอ เอส ซี เอช เอส เอ็ม ไอ แอล อี เอส เขียนโพสต์ร่ายยาวเพื่อเป็นการแจ้งข่าวกับแฟนๆ และคนรอบตัวให้เข้าใจตรงกันว่าสัมพันธ์ของทั้งคู่ณเวลานี้ถูกลดระดับเหลือไว้เพียงแค่การเป็นพี่น้อง พร้อมกันนั้นเบิ้ล ปทุมราชยังเน้นย้ำเพิ่มเติมอีกว่าการตัดสินใจเลือกทางออกนี้เป็นการพูดคุยตกลงกันด้วยดีทั้งกับตนเองและแคร่อดีตแฟนสาวพร้อมขอบคุณกำลังใจจากทุกคนที่เอ็นดูเป็นห่วงรวมถึงติดตามความรักและ support กันมาเสมอ ความรักสวยงามเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นระหว่างทางหรือปลายทางตอนนี้ผมกับแคร่ได้ยุติสถานะการเป็นแฟนเหลือเพียงสถานะพี่น้องมิตรภาพที่สวยงามเราตกลงจบกันด้วยดีมาสักพักหนึ่งเพียงแต่ไม่มีโอกาสได้โพสต์ชี้แจง เพราะผมคิดว่ายังคงเป็นเรื่องของสองคนที่ยากจะอธิบายให้คนอื่นเข้าใจแม้แต่ครอบครัวหรือคนใกล้ตัว ขอบคุณทุกความสุขทุกรอยยิ้มในตลอดที่ผ่านมาและขอโทษหากมีช่วงเวลาที่ไม่มีความสุขหรือเสียใจแคร่เป็นคนที่น่ารักสำหรับผมตลอดไป ขออภัยหากไม่สะดวกที่จะสัมภาษณ์หรือสร้างข่าวจากประเด็นนี้ขอบพระคุณทุกคนที่ให้กำลังเราทั้งคู่ตลอด